เดือนแรกผมมีรายได้100,000รายได้รวมๆก็เกือบประมาณ 500,000 ถึงล้านหนึ่งเลย สิ่งที่มันสำเร็จได้เนี่ยก็คือเครื่องมือ หลักการของมันก็คือเปิดเครื่องคอมต่อเน็ตตั้งทิ้งไว้รับตังค์ได้ CEO Award ครับ ปีแรกเนี่ยผมสามารถซื้อรถเบนซ์ด้วยเงินสดได้2แล้วพี่ผมซื้อบ้านหลังหนึ่งนะฮะแล้วปีที่ 3 ก็ถอย SLK สวัสดีครับ ผมอาจารย์ออฟ IT Expert นะครับ หลายๆคนนะครับเจอปัญหาแบบนี้หรือเปล่าครับ ไม่รู้จะเริ่มต้นธุรกิจออนไลน์ยังไงนะครับ ไม่รู้จะสร้างร้านค้านะครับบน Facebook ยังไง ไม่รู้จะเริ่มต้นยิงโฆษณานะครับ ผ่านมือถือยังไง หรือยิงไปแล้วครับ ไม่มีคนตอบครับ ไม่มีคนทักครับ แล้วยิงไปแล้วเงียบครับ ไม่มีคนสนใจเลยนะครับ ปิดการขายไม่ได้ครับ ปัญหานี้จะหมดไปนะครับกับคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ 3 วันครับ ผ่านโปรแกรม Zoom ครับ อยู่ที่ไหนก็ได้ครับ ที่บ้านเรานะฮะก็สามารถที่จะทำได้เลย ในวันที่1นะครับ เราจะสอนเรื่องการหากลุ่มเป้าหมายนะครับ เราจะสอนเรื่องการเขียนคอนเทนต์และสอนยิงผ่านโทรศัพท์มือถือครับ ในวันที่2นะครับกำหนดกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดครับ เพื่อยิงนะฮะผ่านคอมพิวเตอร์ครับ เทคนิคการปิดการขายครับ ในวันที่3ครับเราจะสอนนะฮะเทคนิคนะครับในการหาสินค้าอะไรครับที่จะขายบนโลกปัจจุบันนะครับ แล้วมาแชร์ประสบการณ์นะครับกับคนที่มียอดขาย 100 ล้านบาทเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ บนโลกออนไลน์นะครับกับคอร์สราคานะฮะ 8,900 บาท แต่สำหรับคนที่เห็นคลิปวิดีโอคลิปนี้ครับ เราให้ราคา 89 บาทเท่านั้นครับ 89 บาทเท่านั้นครับ
89 บาทเท่านั้นครับ
ครับถูกต้องครับ 89 บาทเท่านั้นครับ ขอบคุณครับ